นี่นะคะ น้ำพริกอเนกประสงค์ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nulek Channel อีกแล้วค่ะ วันนี้ยายเล็กจะมาแนะนำสูตรพริกคั่วอเนกประสงค์ของทางร้าน ยายหนูเล็ก Channel ค่ะ ต้มหยังกระไดเด้อพี่น้อง ต้มหยังกระไดต้มแซ่บเนื้อแซ่บหมู ลาบหมู ลาบปลาดุก เด็ดมากๆเลยค่ะ เราจะใส่แต่พวกข่าตะไคร้ กระเทียมหอมแดง ค่ะ แล้วก็พริก ค่ะ มีแค่นี้เราก็ไปคั่วหอมค่ะ รับรองหอมอเนกประสงค์จริงๆค่ะ ใส่ต้มแซ่บต้ม ใส่น้ำปลาร้า พริกนี้นะคะ แค่ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป เป็นแจ่วค่ะ เป็นแจ่วแซ่บแน่นอนค่ะ ยายเล็กสิมาบอก สูตรวิธีทำ ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ วันนี้วัตถุดิบของยายเล็กนะคะพริกคั่วของยายเล็กก็จะมี ตะไคร้ครึ่งขีด หอมแดงซอย อันนี้เป็นหอมแขกนะคะ หอมแขกซอย1 ขีด ค่ะค่ะ กระเทียมกับตะไคร้ กระเทียมกับตะไคร้จะเท่ากันนะคะค่ะ น้ำหนักเท่ากันค่ะ แต่กระเทียมจะมีน้ำหนักกว่านะมันก็เลยดูน้อย ค่ะ อันนี้ตะไคร้กับกระเทียมเท่ากันค่ะ ครึ่งขีดเท่ากันค่ะ ค่ะ แล้วก็ข่า จะครึ่งหนึ่งของตะไคร้กับกระเทียมนะคะพริกแห้งของเรา3 ขีดนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ เครื่องทุกอย่างเราจะเอาลงปั่นนะคะ ค่ะ เราจะมาลงปั่นกันเลยค่ะ เริ่มแรกก็ข่านะคะ เราปั่นข่าก่อนค่ะ เคาะหน่อยนะคะ ถ้ามันติดข้างโถนะคะ ตะไคร้ค่ะตะไคร้ละคะ กระเทียมค่ะ ถ้าเครื่องเรามันแน่นเครื่องปั่นนะคะ เราก็ตักออกก่อนค่ะ ตักออกก่อนนะคะ เรามาปั่นหอมแดงเลยค่ะ ค่ะ หอมแดงเราเยอะเนาะ ปั่น ร่วมกับอย่างอื่นไม่ได้ ทุกอย่างเราล้างก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ค่อยมาหั่นนะคะ ปอกแล้วล้างทำความสะอาดดีๆค่ะ แล้วก็มาหั่น แล้วก็หั่นเสร็จก็มาปั่นนะคะ โอเค ปั่นหอมแดงเสร็จแล้วค่ะ เรามาเทใส่กระทะเลยค่ะ นี่นะคะ กระเทียมข่าตะไคร้อะไรที่เราปั่นไว้มันยังมีเนาะติดอยู่ ยังไงเราก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำ ค่ะ เราเติมน้ำ ต้มให้เดือดก่อนนะคะ ต้มใส่น้ำเติมเข้าไปแล้วก็ คั่วให้น้ำแห้งนะคะ แล้วเราจะมาเติมพริกแห้งของเราค่ะ พริกคั่วนี้เราไม่ได้ใส่เกลือ ไม่ได้ใส่ ผงชูรส ไม่ได้ใส่ น้ำปลา ไม่ได้ปรุงรสนะคะ เรามีแต่สมุนไพรล้วนๆค่ะ ค่ะ เราคั่วไปอย่างนี้จนน้ำแห้งนะคะ ระหว่างรอให้สมุนไพรที่เรา เอาลงคั่วเมื่อกี้ให้แห้งนะคะ เราก็จะมาปั่นพริกแห้งค่ะ มา เรามาปั่นพริกแห้งกันค่ะ อันนี้ โถยายเล็กนะคะ ใช้ได้นานมากเลย เพราะอะไรยายเล็กถึงเอาเทปมาพันอย่างนี้ ดีมากเลยค่ะ คือเราใช้ไปไอ้พลาสติกเนาะ พลาสติกเรามันกรอบอะ มันกรอบแล้วมันก็เล้าๆ ปั่นไอ้พวกน้ำไม่ได้เลยค่ะ อย่างน้ำยะนางอะไรพวกนี้ปั่นไม่ได้ มันออก น้ำมันหลุดออกเนาะ กระเด็น มันซึมออกอะ ยายเล็กก็นี่พัน เอาเทปพัน พันให้แน่นเลยค่ะ โอ้ยใช้ได้ ดีมาก ดีมาก มา เรามาปั่นพริกแห้งต่อ พริกแห้งก็จะปั่นยากหน่อยนะคะ แต่ก็ ไม่มีวิธีไหนดีเท่าวิธีนี้แล้วล่ะ พริกยังไม่ต้องคั่วนะคะ พริกแห้งเลยนะ เคาะเคาะหน่อยค่ะ เขย่าเขย่าหน่อย เพราะว่าพริกเขาเวลาปั่นเขาก็จะลงข้างล่างแล้วก็จะแน่น แล้วข้างบนก็จะลงยาก ก็ต้องเขย่าหน่อยเนาะ เทเก็บไว้ก่อน พริกแห้ง3 ขีดนะคะ อย่าลืมเราก็จะได้ปั่น3 ครั้ง ไม่ต้องใส่แน่นนะคะ เพราะใส่แน่นมันจะปั่นลำบากมาก เขย่าเขย่านิดนึงค่ะ ข้างล่างจะได้ขึ้นข้างบน ข้างบนจะได้ลงข้างล่างนะคะ เอียงนิดนึงก็ได้ค่ะ จะได้ปั่น นะคะ เอียงนิดนึงพริกกระเด็นดี โอเคค่ะ ปั่นเสร็จแล้วพริกเรา3 ขีดเนาะ ค่ะ หลังจากเรา เคี่ยวให้น้ำแห้งแล้วนะคะ ค่ะ เคี่ยวให้น้ำแห้ง ที่ใส่น้ำเคี่ยวเพราะอะไร เพราะว่าเครื่องของเรา จะได้ อย่างหอมแดงอย่างนี้นะคะ หอมแดงตะไคร้เราจะได้สุกค่ะ จะได้สุก จะได้เก็บได้นานนะคะ จะได้สุกหอมนะคะ ค่ะ จะได้สุกทั่วกัน แล้วเราก็เติมน้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันไปคั่วให้หอมอีกค่ะ รับรองหอมนานเก็บได้นานค่ะ หอมมากเลย เราจะใช้ไฟอยู่ประมาณกลางนะคะ ค่ะ เครื่องของเราหอมแล้วค่ะ เทพริกแห้งปั่นของเราลงไปเลยค่ะ พริกคั่วอเนกประสงค์นะคะ ถ้าต้มยำต้มแซ่บนะคะ ได้ใส่พริกนี้เข้าไป โอ้โห รับรอง จี๊ดจ๊าดมาก เราเติมน้ำมันลงไปอีกนะคะ เราเติมน้ำมันไปอีก ทัพพีหนึ่งค่ะ กลิ่นพริกก็จะฉุนหน่อยนะคะ ถ้าคนแพ้พริกทำไม่ได้นะคะ แบบเนี้ย จะฉุนมากค่ะ แต่มันก็จะไปอร่อยตอนกินเนาะ ตอนทำก็จะลำบากหน่อย ลูกค้ามาทานที่ร้านก็ ยายเล็กก็จะถามว่า เผ็ดได้ไหมคะ เราจะคั่วจนพริกเราค้ำแล้วก็ น้ำมันก็จะแห้งนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ได้แล้วค่ะ พริกคั่วอเนกประสงค์ของเราค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ สีค้ำแห้งแล้วค่ะ เวลาเราคนไปนี่พริกก็จะไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ สีค้ำๆได้แล้วค่ะ ไหมคะ พริกจะไม่เกาะกันเป็นก้อนแล้ว พริกคั่วอเนกประสงค์ของยายเล็กค่ะ ใช้ทำปรุงอาหารที่ร้านนะคะ พวกลาบต้มยำต้มแซ่บนะคะ เด็ดมากค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็เก็บเข้าภาชนะปิดฝาให้แน่นค่ะ ไฟ ปิดไฟแล้วแต่ว่าเขายังร้อนอยู่เนาะ เราต้อง ระบายอากาศให้เขาค่ะ คน ไปให้ ระบายอากาศให้เขาเย็นเร็วขึ้น โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ รอให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกัน พริกคั่วอเนกประสงค์ของเราก็คั่วเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาเก็บกันเลยค่ะพริกคั่วของเรา หอมมากค่ะ หอมมาก นี่นะคะ พอเขาเย็นเขาก็จะ ร่วนอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีน้ำมันแล้วนะคะ ร่วนหอมมากเลยค่ะ หอมมาก อเนกประสงค์จริงๆค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเก็บไว้ ปรุงอาหารต่อไปค่ะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ ค่ะ เราเตรียมไว้เปิดร้านนะคะ นี่นะคะ น้ำพริกอเนกประสงค์ของเราค่ะ ยายเล็กขอจบแค่นี้นะคะ วันนี้ พริกคั่วอเนกประสงค์ของเราก็ขอจบเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ